เมตตาตัวเองจึงไม่พาตนเองไปทำชั่วจึงไม่พาตนเองไปเบียดเบียน เมื่อเมตตาตนเองได้ตนเองได้ประสบกับความสุขเมื่อจิตใจมีสุขมันก็เอาสุขนั่นแหละไปให้คนอื่น คนที่มันไปลักคนที่มันไปปล้นคนที่มันไปเบียดเบียนมันทุกข์ ใจมันทุกข์มันเอาความทุกข์ไปป้ายให้คนอื่น มันไม่มีอยู่มีกินมันก็ไปเบียดเบียนให้คนอื่นเป็นเหมือนกับมันขึ้น เพราะเหตุนั้นคุณงามความดี จะตั้งต้นขึ้นมาที่ความสุข ความสุขเป็นพื้นฐานที่ตั้งแห่งจริยธรรมแห่งการประพฤติปฏิบัติอันดีอันงาม คนที่มีความดีก็เอาความดีนั่นแหละแผ่ออกไปให้คนอื่นคนที่มีความสุขก็ย่อมเอาความสุขแผ่ไปให้คนอื่นพูดไปก็เพื่อให้คนอื่นมีความสุขกระทำอะไรเพื่อให้คนอื่นได้พบความสุขเหมือนตนเองอยู่ไปทำอะไรทางกายก็เพื่อให้คนอื่นได้พบได้เห็นความสุขเหมือนตนเอง ความชั่วสำหรับคนชั่วมันก็เอาความชั่วนั่นแหละแสดงออกมาพูดออกมากระทำออกมาคิดออกมาสู่คนอื่นสู่สังคมให้มันเดือดร้อนให้มันวุ่นวายให้มันลำบากลำบนมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีเมตตาต่อตัวเราทำยังไงตัวเราจะมีความสุขได้ไม่มีกรรมไม่มีเวรไม่มีภัยก็เลยพาตนเองมาปฏิบัติธรรม ต้องอดต้องทน จึงมีคำว่าขันติโกเมตวาลาภีนะผู้มีขันติมีความเมตตามีความอดความทนมีความรักตนเองมีความรักผู้อื่น ย่อมเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยยศด้วยความสุข สุขศีลวาเป็นผู้ประกอบไปด้วยศีล หลังจากนั้นเป็นที่รัก ของเทวดาและมนุษย์ ปิโยเทวมนุษย์สานังย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ เทวดาเขารักคนมีเมตตาเทวดาเขารักคนมีความอดความทนคนมีศีลมีธรรม